นมัสการค่ะอาจารย์ค่ะ พรพารวยสุภารวยพร
การค่ะ
Channel ค่ะ
แหม่มพาโชคแหม่ม
ค่ะ
อ๋อๆเจริญพรเจริญพร
คนคอเลขค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
เจริญพร อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะโอ้ยเป็นบุญของทางช่องค่ะอาจารย์ค่ะที่มื้อนี้ได้เดินทางมาพ้อพระอาจารย์พอดีค่ะ
อืมบ่นั่นเนาะบ่เคยเห็นมาสัมภาษณ์จักเทื่อ หลาย
<laughs>
แล้วปูนแล้วมักสัมภาษณ์ปู่เพิ่นแหล้วตัวดีนำปู่แหล้ว
ค่ะ ปู ค่ะปูว่าไง
ไปทางขอนแก่น
ค่ะ
เอ้ยมันบ่อยากอันนั้นเนาะ
ค่ะพระอาจารย์เดินทางมาแต่ทางขอนแก่นบ่ค่ะ
แม่นทางขอนแก่นนั่นล่ะเดินทางมามามาเล่นมานำเล่นนำปู่นี่ล่ะมา
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินว่าเพิ่นสร้างปู่พญานาคศรีสุทโธก็เลยมา
ค่ะ
อือก็เลยมา
ค่ะ
มันก็จั่งใดล่ะก็มีแนวดลจิตดลใจมาล่ะเบิ่งทรงก็มา
ค่ะ รู้สึกเป็น
มาเล่นมาเที่ยวนำเพิ่น
ค่ะ
ก็สิแม่นตั่วก็สิแม่นเฮ็ดบุญร่วมกันอยู่ดอกจั่งมาพ้ออั่นพรพารวยแล้วก็สุพารวยเบาะกับผู้ใดเกาะ
ค่ะ
แหม่มพาโชคค่ะ
เออจั่งมาพ้อกัน
ค่ะสาธุค่ะ
ก็สิแม่นมีบุญนำกันตั่วสายบุญนำกันตั่วจั่งมาพ้อกันเนาะเบิ่งทรงว่าซั้นนี่บ่พ้อเดะ
ค่ะ สาธุ
อ่า
ค่ะ
บ่ไปจักเทื่อ
ค่ะ
บ่รู้จักซ้ำ <laughs> เพราะว่าอยู่แต่ขอนแก่นมีแต่ตอนนั้น
ค่ะ <laughs> จะว่าเป็นบุญ ค่ะ
ฮะ
บัดนี้พรพารวยฮู้จักก็สินำไปฮอดวัดพุ่นเด้อบัดนี้ก็ได้
<laughs> ตอนนี้เพิ่นสร้างนั่นตั่วสร้างหอระฆังเพิ่นสร้างหอระฆังใหญ่สร้างหอระฆังใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดใส่ในช่วงนั้นนี่บ่สงกรานต์บ่หรือปีใหม่บ่เพิ่นสิเฮ็ดอั่นนั่นตอนนี้กำลังขึ้นฐานขึ้นอิหยังอยู่ตอนนี้กำลังขึ้นฐานมันสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้แหล้วตัวดีเนาะแนวของบ่มีรากเนาะเออแนวของบ่มีรากเออแนวของบ่มีราก
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเป็นแนวทางค่ะอาจารย์คะเป็นแนวทางค่ะ
แต่ว่าหั้นสิเอาตัวเลขนี่นับตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้าพู้นแหล้ว
<laughs>
<laughs> จับใส่เบิ่งดูศูนย์ฮอดเก้านี่มันจับใส่โลดแหล้ว
ค่ะ
เออ
ก็สิคัดสิคัดเอาจักสามตัวท้ายๆไว้ก็ได้เด้อค่ะอาจารย์เด้อ
อืม <laughs> คุยกันเล่นไปเนาะรู้จักกันเนาะอืม
<laughs> ค่ะ
นี่ล่ะคนเราสามัคคีกันไว้
ค่ะตอนนี้ก็ทางวัดท่าเรือมื้อนั้นมาบวงสรวงก็ทันได้เทพื้นมื้อนี้เทพื้นแล้วก็เลยสิมาส่องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำจั่งซี้น่ะค่ะ
นั่นล่ะรักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำแช่ข้าวเหนียวเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมให้รักกันไว้มั่นแก่นกันไว้รู้จักแล้วก็รู้จักกันไปเรื่อยเรื่อยอย่าถิ้มอย่าปะกัน
ค่ะ ค่ะ
อือก็สิมาเล่นนำเพิ่นอยู่ดอกเล่นนำเพิ่นเรื่อยเรื่อยอยู่ว่าสิกลับคืนไปพู้นล่ะจำพรรษาอยู่ทางเก่า
ค่ะ ค่ะ
อืมกลับคืนพรรษาอยู่ทางเก่า เพราะว่าทางพู้นเพิ่นก็บ่มีพระปานใดก็เลยสิกลับคืนไปอยู่พู้น
ค่ะ
ถ้าแม่นคิดฮอดคิดถึงก็ไปหาได้
ค่ะ ค่ะอาจารย์สิสิขอ
อือ ถ้าได้งวดงวดนี้ก็จั่งไปไปได้บ่ได้ก็ไป
ค่ะ
แต่ว่า
นำคือเก่า
ถ้าถ้าให้ถูกเลขนี่บ่เห็นกันจักเทื่อเดะบ่ได้พ้อกันจักเทื่อบ่ได้
ค่ะ
อั่น สร้างนำกันจักเทื่อเดะ คันถ้าถูกเลข
ค่ะค่ะเดี๋ยวก็สิไปส่องทางวัดทางวานำค่ะ
อืม ไปเบิ่งไปแยงเบิ่งไปส่องเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ F เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องถูกเลขก็มีค่ะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างจั่งซี้ค่ะค่ะ
โอ้ สาธุ เพราะว่า
ผู้ลางคนก็เงินน้อย
บ่บ่เรียกร้อง เพราะว่าศรัทธานี่มันเกิดขึ้นที่ว่าโยมศรัทธาเอง บ่บังคับเนาะแม่นบ่ ถ้าบังคับนี่มันเป็นการจิตใจมันบ่ดีเดะ
ค่ะ
ถ้าบังคับกันแม่นบ่ คือจั่งว่าเอ้า
ค่ะ
Pon Pharluay ต้องเฮ็ดหมื่นหนึ่งเด้อ ต้องเฮ็ดสองหมื่น ต้องเฮ็ด
ค่ะ
พันร้อยจั่งซี้ Pon Pharluay มีอยู่เป็นร้อย
ค่ะ
Pon Pharluay สิเฮ็ดซาวบาทก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ เพราะว่าเราเฮ็ดแล้วเรามีความสุข
ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นร้อยแต่ว่าเป็นความทุกข์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นความทุกข์เราก็บ่เฮ็ด
ค่ะ
เงินบาทหนึ่งนี่ก็เป็นบุญแล้วเดะแม่นบ่เงินบาทหนึ่งก็เป็นบุญ
ค่ะ
สร้างหอระฆังนำเพิ่นรวมมา เอ้า Pon Pharluay มีเป็นหมื่นผู้ติดตามเป็นหมื่นผู้ละบาทนี่มันก็ได้หลายบาทแม่นบ่ เออบ่เอาหลาย
ค่ะ ค่ะ
อือ บ่เอาหลาย
ค่ะ
ถ้ามันได้ถ้ามันถูกว่า
ค่ะ
ก็มีอยู่นั่นล่ะ มันก็ย้านมันจักสิถูกบ่ถูกนั่นล่ะ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ได้สามห้า
สาม
อืม สามห้ากับ อั่น หกห้า
หกห้าสามห้าหก
แม่น สอง สองหางนี่ล่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
อือ ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะลองไปเสี่ยงมันก่อนเนาะอาจารย์เนาะหามักหาชอบจั่งใดก็ค่อยหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะ
อืม แม่น
ค่ะ
สามห้ากับหกห้า
ค่ะ
ถ้าถูกก็พู้นล่ะไปหาโลด บ่ถูกก็ไปหา
ค่ะ
เออ
ค่ะสา
แต่ถ้าถูกให้ถูกเลขแล้วจั่งไปหานี่มันก็ส่ำว่าเอานำอยากได้แต่ตัวดีเนาะ คือจั่งเราไป
ค่ะแม่น
อั่น ขอนำศาลนำภูมินำหยัง
ค่ะ
น้ำขวดหนึ่งก็บ่เอาไปให้เพิ่น เออซุมเจ้าสิได้จั่งใดอยากได้เป็นล้านเป็นแสนเนาะแม่นบ่
ค่ะ
เออมัน
ค่ะ
มันเจ้าเป็นภูมิเจ้าก็บ่ให้แม่นบ่ น้ำขวดหนึ่งอยากสิตายก็บ่เอาไปให้เรา
ค่ะ เออ
<laughs> ดอกไม้มีแต่ดอกไม้กับธูปเจ้าสิให้กินอิหยังเนาะแม่นบ่นี่ล่ะเออ
ค่ะ สวยขี้ไร่ก็ได้น้ำชุ่มคอ
เออได้น้ำน้ำแดงนี่
ค่ะ
<laughs> ดีใจเด้อเนาะแม่นบ่ คือกันเออ
ค่ะ
ภูมิคือกัน ภูมิคือกัน
ค่ะ
คนเราคือกัน เออ ภูมิคือกัน คนเราคือกัน นั่นล่ะไปลองไปเสี่ยงเบิ่งเทื่อมันโชคมันหมาน
ค่ะอาจารย์สิพักอยู่
อยู่นี่ก็สิฮอดหว่างวันที่สิ้นเดือนนี่นะ เลขออกพู้นล่ะติเบิ่งทรงสิท่าเบิ่งเลขออกพู้นล่ะ
โอ้เลเลขออกค่อยค่อยค่อยกลับแม่นบ่ค่ะ
อือ เทื่อถูก Pon Pharluay มาหาก็พอได้ส่งค่ารถแหน่ซั้นดอก
โอ้สาธุค่ะหน่อยค่ะสาธุค่ะ
<laughs> เออ ก่อนสิกลับก็จั่งมาเอาแนวทางนำอีกก็ได้ ถ้าแม่นอันนั้น
ค่ะ
เออ เพราะว่างวดใหม่มันก็มีอยู่เนาะแม่นบ่เออ
ค่ะ
ไปพู้นก็จั่งตามไป เทื่อมันนั่นเข้า
ค่ะ ค่ะ
เทื่อมันได้โชคได้ลาภ
อืม ปู่นิรนาม ปู่นิรนาม ขอนแก่น
เห็นไปตามอยู่เห็นตามปู่สารคามปู่หยังเห็นไปตามเพิ่นอยู่อืม
ค่ะ ค่ะไปหาปู่เพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะพาอัน Pon Pharluay ว่าซั่นว่าปู่ สิกล้าไปเอาเลขนำปู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าปู่พาไปไสว่าซั่นว่าในป่าช้าพู้นแหล้วกลางป่าช้าไปว่าปู่ว่าไปไปนำก้นปู่แล้วปู่
อืม ได้ยินเสียงอัน Pon Pharluay โอ้จะแม่นเว้าม่วนเว้าอันนั้นน้อว่าอยากพ้อตัวจริงเด้ซั่นดอกพ้อแล้วบัดนี้ <laughs> แม่ Pon Pharluay นี่เลาคนติดตามเลาหลายแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมได้กินค่าน้ำกาแฟนำเพิ่นอยู่ดอกติล่ะแต่ <laughs> เออ
ค่ะ สาธุ ค่ะปู่ถ้าอยู่นี่ก็วนมานี่อีกจัก สี่ห้ามื้อ
เอาจัง
เงินเดือนออกก็สิพอได้ช่วยค่ารถนำอยู่ดอกค่ะน้อยค่ะบ่ถูกเลขก็สิช่วยก่อนอยู่ดอกค่ะเด้อ
อ้าวๆๆสาธุ
ค่ะ
เวลาพุ่นน่ะกุดอยู่พุ่นนี่อู้สุดๆหมู่พุ่นยังว่าอั่นไปนอนเอาฝันเทื่อฝันดีฝันหยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่นใกล้ๆมื้อจั่งมาสัมภาษณ์ใหม่อีกก็ได้อันนี้เอาเป็นแนวทางก่อนให้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนซื้อลอตเตอรี่เพราะว่ามันสิบ่มีซื้อเดะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่ามัน
ดีบ่ดี Pon Pharluay สิถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
โอ้สา
อ๋อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
ธุสาธุสาธุ ให้ถูกได้อปู่ให้ไอ้โอ้อั่น
เออ ถ้าแม่นถ้าแม่นถูกกัน
อาจารย์นั้นมันวิทย์ทุกข์วิทย์ยากนะ
คนเราซื้อสิบหางถูกหางหนึ่งมันก็ยังดีเดะเนาะแม่นบ่อันนี้
ค่ะ
อาสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะก็ต่อต่อบุญต่อยอดอะเนาะปู่เนาะเอ้ยอาจารย์เนาะมันค่อยสิกลับ
ต่อไปนี้ แม่น ถ้าแม่นอั่นถือว่าเป็นโชคของ Pon Pharluay เดะมาเจอหลวงพี่นี่หลวงพี่บ่บ่ค่อยสิอันนั้นปานใดเดะ
ค่ะ ค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะ
เออ <laughs> บ่ค่อยสิอันนั้นปานใด
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นเพราะว่าส่วนมากสิ สวดมนต์สวดอิติปิโสร้อยแปดเกือบซุคืนพู้นเดะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอิติปิโสร้อยแปดซุคืนแต่ว่าเราเฮ็ดไปล่ะเออพระอรหันต์ได้บ่ได้ก็อย่าหันซ้ายหันขวาก็อย่ามันตั่วเนาะ
ค่ะ
หันซ้ายหันขวาก็อย่ามัน
ถือว่า ปฏิบัติแล้วเนาะค่ะเนาะอาจารย์
แม่น แนวทางไปเป็นแนวทางไว้เทื่อได้โชคได้ลาภ ถ้าให้ไปหลายก็สิบ่มีตัวซื้อเว้าเรื่องเลขมันหลายโพด
ค่ะ ค่ะ
อือคิดมาหลาย
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้มันแบบว่าตัวนั้นตัวมัก
สองตัวแข็งๆจังซี่ล่ะอาจารย์
แม่นเอาแข็งๆไปโลดถ้าแม่นได้ก็ได้ปังไปโลด
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าเสียก็เสียบ่หลาย
แม่น
ถ้าได้ก็เต็มที่เนาะค่ะเนาะเอาเด็ดๆจังซี่ล่ะโลดค่ะ
แม่น ก่อนสิเมือก็ส่งค่ารถแหน่ถูกบ่ถูกก็ได้
ค่ะบ่อยากบ่อยากบ่อยาก
<laughs> เออรู้จักกันไว้เนาะรู้จักกันไว้เอ้ารู้จักกันไว้ดีเดะไปพู้นเทื่ออั่นรถเสียรถหยังโทรหารถโอ๊ยหลวงพี่ออกมาเบิ่งแหน่ว่าซั้นหลวงพี่ก็พอสิได้ช่วยค่ารถค่าหยังให้เนาะเออค่าน้ำมันให้อยู่เดะเนาะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
รู้จักกันไว้เออรู้จักกันไว้สามัคคีกันไว้
ค่ะ ค่ะ
เป็นพี่น้องกันไว้มาพี้กินปลามาพี้กินข้าวเนาะแม่นบ่ผู้เฒ่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไปนำกันโลดเป็นหยังเอออันนี้ก็ Pon Pharluay อันนี้ก็แหม่มพารวยโลดเป็นหยัง
เอารวยกับโชคไปนำกันมันค่อยสิหมานปู่
บ่อ๋อๆมันมันก็ลืมอยู่เดะ
ค่ะ
<laughs> มันเคยแต่อั่นว่าอั่น Pon Pharluay แม่พรพารวยเดะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าดีแม่พรพารวยเข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่
ค่ะ
ติดตามคือกัน
ค่ะ
แต่บ่บอกชื่อดอกเดี๋ยวเทื่อคอมเมนต์ไปเพิ่นสิรู้ <laughs> บ่บอกชื่อเพิ่นดอก
ค่ะ
ติดตามอยู่
ค่ะ
มาติดตามอยู่เห็นอยู่เว้าม่วนเว้าดีแม่ Pon Pharoi เว้าดีต่อไปสิได้โชคอยู่สิได้โชคได้โชคได้ลาภอยู่
ค่ะ สาธุค่ะ
ได้โชคได้ลาภอยู่ต่อไปนี่
ค่ะ เป็นตาก้าวหน้า
ถึงบ่แม่นงวดนี้
ค่ะ
อาจสิได้งวดหน้าแม่นบ่ของแบบนี้เราก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อือคือคนกินเหล้านี่ล่ะได้ลงทุนแล้วอย่าเซาเนาะซื้อเลขคือกันเออได้ลงทุนแล้วมันต้องมีที่เราคือกัน เห็นเขาได้ล้านเราอย่าอยากไปได้ล้านนำเขา
<chuckles> ค่ะ
เออให้มันให้เราสร้างบุญบารมีไปด้วยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันถึงเวลามันก็ได้เองเด้ออืม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ได้เองเป็นเองเอ้าบ่มีหยังดอกอืม
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์หลาย
เป็นแนว
ๆ เด้อค่ะที่โปรดภายลูกหลานเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะคุณเนาะค่ะ
เป็นแนวทาง อาๆสาธุสาธุให้ร่ำรวยกันยกช่องอืมถูกแล้วก็จั่งว่ากัน
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
สิบ่ได้อยู่บ่ค่ารถถูกบ่ถูกก็ได้เนาะส่ำค่ารถนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือว่ามาขอแนวทางเมตตาแนวทางให้บ่มีผู้ใดมาขอจักเทื่อเนาะอืมก็เลยเนาะ